อย่าไปชมมันเยอะเดี๋ยวมันติดกับดักสวยหล่อรวยดีต่อให้ไม่ชมมันก็ติดกับดักอยู่ดีลองถอยกลับไปดูดิว่าเราโดนพ่อแม่ด่ามาขนาดไหนพ่อแม่ชมไม่เป็นเลยแต่เราเองอ่ะก็ยังชอบที่จะสวยเก่งดีใน Facebook อยากที่จะมีให้คนไลค์เราถามตัวเองดีๆว่าพ่อแม่กูด่ามาขนาดเนี้ยณวันเนี้ยกูก็ยังต้องการคำชมอยู่ดีปะเห็นไหมว่าต่อให้ไม่ได้ชมว่าสวยรวยดีอะไรเลย แต่เราก็อยากได้มาอยู่แล้วนี่เรียกว่าสัญชาตญาณดิบนิกกี้ถึงบอกว่าการเลี้ยงลูกอ่ะมันสำคัญมันไม่ใช่แค่ว่าฟังเขามาว่าอย่าชมลูกว่าเก่งอย่าชมผิวน้ำแบบนั้นใช่ว่าชมเชิงลึกอะดีกว่าแต่ถ้าคุณติดกับดักกลัวไม่กล้าชมเลยเนี่ยชิบหายแน่เพราะว่าอะไรเขาก็จะตีความว่าคุณไม่เคยเห็นค่าเขาเลยไงคุณไม่เคยที่จะเยินยอเขาเลยพอมีน้องมาปุ๊บน้องน่ารักอ่ะตัวพี่ก็แหว่งเลยแม่ก็ไม่กล้าชมอยู่แล้วไม่กล้าพูดเยอะไม่กล้าชมเยอะเดี๋ยวมันจะติดหล่อสวยรวยดี เดี๋ยวมันจะติดดีเยอะ มันกลายเป็นดาบสองคมที่ความรู้ที่มีมาบางครั้งถ้าไม่ได้เชิงลึกมากพอคุณก็จะติดกับดักแบบนี้แล้วคุณก็จะทำพลาดแบบนี้นิกกี้จะบอกเลยนะสัญชาตญาณดิบของมนุษย์อยากได้รับความรักขาดความอบอุ่นอยากได้คนเข้าใจอยากมีคุณค่าในตัวเองเป็นสัญชาตญาณดิบอยู่แล้วสัญชาตญาณดิบอะไรอีกขี้เกียจผัดวันประกันพรุ่งไม่ต้องฝึก ท้อแท้คิดลบกับตัวเองไม่ต้องฝึกแต่ต้องฝึกคืออะไรคิดบวกอันนี้ต้องฝึกขี้กลัวไม่ต้องฝึกชอบได้รับการยอมรับไม่ต้องฝึกชอบคำชม ไม่ชอบผิดไม่มีใครชอบโดนด่าอันนี้ไม่ต้องฝึกก้าวร้าวใช้ความรุนแรงไม่ต้องฝึกเพราะว่าอะไรต่อให้คุณเป็นมนุษย์ยุคถ้ำเลยนะโตมาคนเดียวเลยนะคิดว่ามนุษย์คนนี้ใช้ความรุนแรงเป็นปะระเบิดอารมณ์เป็นปะเขาโตมาใน part ที่พ่อแม่อบอุ่นเลยอ่ะอบอุ่นเลยสุดท้ายไปทำงานก็ต้องการการยอมรับอยู่ดีอยากโดนเจ้านายชมหรืออยากโดนด่าล่ะ เราก็อยากได้รับคำชมบ้างถูกไหมมนุษย์ทุกคนเป็นสัญชาตญาณดิบแบบนี้กันอยู่แล้วไม่ใช่ว่าชมหรือไม่ชมชมและขยายอ่ะก็ดีแต่ถ้าชมแล้วไม่ได้ขยายก็ไม่เป็นไรแต่ยังเป็นคำชมยังดีกว่าคำด่านะ สวยเก่งหล่ออย่าไปชมลูกแบบนั้นอะไรพวกนี้แล้วยังไงเขาจะติดกับดักว่าฉันหล่อฉันดีฉันหล่อฉันดีมันไม่ใช่ประเด็นชมไปเหอะแต่ให้เขาเรียนรู้ด้วยว่าเฮ้ย part ที่มันไม่ได้ดั่งใจเป็นยังไงยอมรับได้หรือเปล่าในวันที่ฉันไม่หล่อและไม่ดีหรือในวันที่ฉันเอ่อไม่ได้สำเร็จหรือในวันที่ฉันกำลังพยายามอยู่ยอมรับได้ไหมว่ามันยังไม่ถึงณจุดฝั่งฝันนะเขาเคยฝึกการรอคอยไหมเขาเคยฝึกการยอมรับตัวเองไหมภาพความสำเร็จของในรายการต่างๆไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านภาพความสำเร็จของคนใน Facebook ในเพื่อนเรา ในรายการต่างๆที่ออกมาโชว์ความสำเร็จกันอะความเป็นจริงอีกด้านหนึ่งของเขาก็มีความเหนื่อยความลำบากความยากอยู่แต่เราไม่ได้เห็นเราเห็นในวันที่เขาแบบ perfect แล้วและไอ้วันที่ perfect แล้วมันไม่ได้อยู่ตลอดไปด้วยนะขอโทษเด็กเรียนรู้ไหมตรงเนี้ยนี่แหละสัจธรรมมนุษย์ทุกคนต้องการคำพูดดีฟังแล้วสบายใจมันคือลูปของธรรมชาติที่มันต้องต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปดังนั้นจริงๆแล้วคือนิกกี้อยากให้ได้เชิงลึกมากกว่า อยากให้ได้เชิงลึกมากกว่าไม่ได้อยากให้พ่อแม่ผิวน้ำแล้วก็อ่านข้อมูลแล้วก็ฟังข้อมูลกันผิวๆอ่ะคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยสำคัญมากๆเลยการที่รับข้อมูลไปข้อมูลทุกวันนี้มีเยอะ แต่การที่คุณรับข้อมูลไปแล้วคุณใช้บางทีก็ใช้ไม่เป็นบางทีก็ติดกับดักปมตัวเองอยู่เลยเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่เลยอย่างเงี้ย ดังนั้นยังไม่ทันจะพูดดีเลยอารมณ์มาแล้วก็กลายเป็นพูดไม่ดีสอดแทรกไปให้ลูกเรียบร้อยแล้ว พอมันรู้ตัวอีกทีก็รู้สึกผิดอีกแล้วทำไมมันพลาดพังไปแล้วทุกทีเลยวะใครที่อยากเรียนเนี่ยนิกกี้อยากเรียนเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องลูกทักเลยค่ะ